รีวิวเสื้อค่ะ รหัสสินค้า SH292 นะคะ เป็นผ้าลูกไม้ มีสองสี สีดำกับสีขาวนะคะ ตัวนี้สีดำ ตรงช่วงคอเนี่ยแต่งมุก รอบๆ นะคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นกระดุม ติดกระดุมได้เอาออกได้นะคะ มีซับในทั้งตัว สีดำ มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวเราดูสีขาวกัน อันนี้เป็นด้านหลัง ให้ดูลายของลูกไม้นะคะ เนื้อผ้านุ่มมากๆ ที่แขนจะมีในส่วนของกระดุมนะคะ นี้เป็นกระดุม เห็นชัดๆนิดนึงนะคะ นี่เหมาะที่บอกว่ามีมุกนะคะ แล้วก็แต่งระบายด้านหน้า กระดุมนี้แกะออกได้นะคะ กระดุมหน้าแกะได้ สวยมากๆค่ะ